สวัสดีครับแม่พี่น้อง พาเบิ่งไก่ครับตัวหนึ่ง เป็นไก่พม่าครับตัวนี้เป็นไก่102 105 206ครับ ภูมิใจนำเสนอครับ ตัวนี้เป็นพม่าแข้งหนาดีครับ ปากไว้ด้วยครับตัวนี้ ปากไว้ครับ ปากไว้ครับ เบิ่งครับความงามครับเบิ่งขาเบิ่งแข้งครับ เบิ่งหางครับ งามเลยครับตัวนี้ เบิ่งสีบุคคลครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับหน้าตาสลาดครับ ไอคิวสูงครับ นี่ครับ เบิ่งครับ ไก่นุ่มๆครับไก่10 เดือนครับ ครับพาเพิ่มพี่น้องมาเบิ่งครับ งาม แข็งดีนะครับตัวนี้แผลคมครับ แข็งดีแผลคมพิเศษครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับหน้าตางามครับ เบิ่งครับ กำลังสมบูรณ์ครับ กำลังสมบูรณ์มากครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ พ่อแม่พี่น้องติดตามอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ เบิ่งครับ สายเลือดชนแพงนะครับ เบิ่งครับเบิ่งหางครับ เบิ่งหางเบิ่งหุ่นครับ เกียรติชนแพงครับตัวนี้ เบิ่งหน้าเบิ่งตาครับไอคิวสูงครับ เป็นงอนแก่น้อยหนึงนะครับ เบิ่งครับสวยงามครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาไอคิวดีครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ นุ่มๆเลยครับ10 เดือนแกะกล่องครับตัวนี้ เบิ่งเดือยครับสายเดือดดีเลยครับ สายเดือดดีเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ ฝากติดตามน้ำด้วยครับตัวนี้ฝากติดตามกดไลค์ กดติดตามนะครับช่องฟาร์มไก่ชนบาสน้อยครับ เป็นช่องเปิดใหม่ครับ เปิดใหม่ครับเบิ่งครับเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับ หน้าตา คิดว่าน่าจะมีผลงานนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ตัวนี้ ฝากติดตามอีกตัวหนึ่งครับใครชื่นชอบไก่ชนครับ ไผมักไก่ สมบูรณ์ดีครับเบิ่งขี่ครับ เบิ่งขี่สมบูรณ์แห้งครับไก่ตัวนี้ สมบูรณ์ครับ เป็นไก่นุ่มที่สมบูรณ์ดีขนาดครับ เบิ่งครับ เบิ่ง ขนหลังเบิ่งหางครับ หางงามครับหน้าตา ปากไว้แข้งไว้นะครับตัวนี้เบอร์แข้งดีครับ นี่ครับฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นพม่าครับ พม่าคมพิเศษครับ ได้ก็ฝากติดตามน้ำด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ